ยังไงครับ แต่ที่สำคัญเชื่อไหมครับว่าหมาเกือบทั้งหมดเนี่ย ป้าบัวท่านจำชื่อได้เกือบหมดเลยฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูตามป้าไปฮะ
เพปซี่ไม่ต้องเข้านะลูก
เดี๋ยวโดนกัดลูกแบบซี่ ไปลูกไป โอ้โหนี่อีกเยอะเลยครับป้า
ค่ะ
แล้วปกติคือพอกลางวันอย่างนี้ป้าไม่พักบ้างเหรอครับก็อาบน้ำอาบน้ำเรียบร้อย
ไม่ได้พักอะค่ะ
อ่า
อาบน้ำเสร็จแล้วต้องมาเดินดูเขาว่าเขา ป่วยไหมอะไรไหมเนี่ย ไปเดินค่ะเดิน
นี่แต่ละตัวนี่มา มากันยังไงบ้างครับป้าบัว
มายังไงก็มาใส่กระสอบมาทิ้ง <laughs> แถวกอกล้วยอะ
เออ
มันมันพวกนี้มันมามันมาเล็กๆนะ มายังไม่ลืมตา
อ๋อส่วนมากคือมาตั้งแต่เล็กเลย
อืม
แล้วป้าก็ดูตั้งแต่เล็กจนโตกันขนาดนี้
ค่ะดูตั้งแต่ยังไม่ลืมตาจนโตหมดเออไม่เอาลูก
เออ
มันก็มาเป็นกองกองละยี่สิบสองตัวกองละแปดตัวกองละสิบตัวตามแต่มันเขาจะใส่กระสอบมาทิ้งให้
เออ แล้วคือคือก่อนหน้านี้ตอนที่เลี้ยงแรกๆคุณป้าเอาเงินจากไหนมาดูแล
เอาเงินจากไหนป้าก็ขายบ้านแหละขายบ้านที่ดินแดงเนาะ ก็ขายไปสองล้านกว่า
ครับ
ป้ามาซื้อนี่ล้านสามมาเหลือเจ็ดแสน
เออ
เนี่ยมาเจอหมาฝูงนี้ค่อยเอาวันละนิดวันละหน่อยเรากินมั่งลูกเรียนมั่งอะไรมั่งเงินหมดอะเงินเจ็ดแสนน่ะ
คือเจ็ดแสน เลี้ยงหมาจรจัดหมดเลย
ก็ค่อย เออก็เราใช้ด้วยไงคือเราไม่ได้หากินอะไรแล้วเราก็ใช้ด้วย
ผมถามนิดนึงอาป้าเดือนหนึ่งเดือนเนี่ยป้าเลี้ยงหมาเท่าไหร่โดยประมาณ
ฮะ มันไม่สามหมื่นกว่านู่นเหรอก็เห็นแค่ค่าใช้จ่าย
วันละพันกว่าบาท
เออ บางวันก็ไม่ถึงบางวันของมีเหลือเราก็เจียดให้น้อยลง
สามสิบวัน แต่ว่าคือเจ็ดแสนที่ที่ที่ขายบ้านได้ก็คือ
อ่า
ก็คือรวมตัวเองกินด้วยแล้วเนี่ยก็
อ่าไม่ใช่เลี้ยงหมาอย่างเดียวเราก็กินใช้จ่ายด้วยแหละเพราะเราไม่มีรายได้อะไร
แต่ป้าจะป้าจะใช้สักเท่าไหร่นะผมดูที่ป้าใช้เงินแล้ววันหนึ่ง
ฮะ ไม่ได้ใช้อะไรมากหรอก
ถูก
ซื้อให้หมากินหมด
อะไรอะไรที่มันเป็น ความลำบากเป็นอุปสรรคทุกวันนี้ในการในการทำทุกอย่างของป้าบ้างมันคืออะไรบ้างที่มันเป็นอุปสรรคที่มันทำให้ป้าลำบากอึดอัด มันทุกข์ใจอยู่ไหนที่ป้าบอก
<laughs> อึดอัดก็คือตังค์เหรอคะ <laughs> ที่เราจะซื้อให้เขากินบางทีตังค์ไม่ค่อยจะพอ
คือถ้าเป็นผมเนี่ยผม ถ้าอุปสรรคมันเยอะขนาดนี้ถ้าเกิดจะเลี้ยงถ้าเกิดเราคิดคนคิดจะทำดีแล้วมันมีอุปสรรคมันมีความลำบากขนาดนี้จนทำให้ตัวเองต้องลำบากเนี่ย
อ่า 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 ค่ะ
ผมก็คงไม่ทำไง
ไม่ทำเราจะไปทิ้งไหนเรามีอยู่แล้วอะ <laughs> มันทิ้งไม่ได้อะตัดใจไม่ได้ เนี่ย
รักหมาขนาดไหนครับป้าบัว
รักรักเหมือนลูกเหมือนหลานแหละค่ะ เราเลี้ยงเราก็รักเขา เรารักหลาน เราเท่าไหนเราก็รักหมาเท่านั้น
ถ้าวันหนึ่งเขาถ้าวันหนึ่งเขาต้องจากเราไปนะ
ก็เหมือน ร้องไห้ทุกครั้งเลยเนี่ยฝังจนไม่มีที่ฝังกันเนี่ยในโคกเนี่ยเขาตาย ฝัง เขาตายเขาตายเขาแก่ตายมั่งอะไรมั่งเนี่ย แต่คนเรายังตายนะแต่เราก็รู้ว่าเขาตายเพราะยังไงเขาต้องตายแต่เราก็ทำใจไม่ค่อยได้สงสารเขา อีโมจินี่เขาก็มาทิ้งนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นพี่ไอ้ตายเนี่ยสามตัวเนี่ย
เออ
อืม เวลามันจะตายมันป่วยมันอะไรมันต้องรอนะรอเราจนเรามาดูมันจนเรามาบอกไปเหอะลูกไปเหอะมันถึงไป
ทุกตัว
อืม มันไม่ยอมตายหรอกเราบอกไปเหอะลูกมันทรมาน เดี๋ยวชาติหน้าเราไปเจอกันใหม่ แต่
ฉีดยาทำหมันเนี่ย
แต่ก่อนน่ะ ก็ว่าก็ว่าเนาะ เมื่อสองปีที่แล้วอ่ะก็ทางเขตเขาเขาจะมาฉีดหมาจรจัดเขาจะประกาศใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครให้
คือจริงๆแล้วจะบอกว่า ทุกอย่างที่ป้าบัวทำถ้าเกิดดูแล้วมัน มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ป้าบัวจะจำเป็นที่จะต้องมาทำนะครับหรือว่ามันไม่ใช่หน้าที่แต่ว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ด้วยจิตที่เมตตาด้วยความที่รักสัตว์หลายๆคนที่อาจจะไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ลำบาก
ค่ะ
แต่ว่าที่ป้าทำทุกวันนี้ผมเชื่อว่าอย่างน้อย มันก็ช่วย ทำให้สัตว์เหล่านี้ครับมีความสุขอย่างน้อยมันก็ทำให้สัตว์เหล่านี้ไม่ไปเร่ร่อนที่อื่นสร้างความเดือดร้อนให้กับคนทั่วไป
อ่า
แล้วก็ สิ่งที่ผมอยากจะรู้อย่างหนึ่งก็คือ จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ควรจะต้องมีใครสักคนที่เข้ามาช่วยดูแลช่วย กันแก้ไขหรือว่าช่วยกัน เนี่ยครับอุปการะแต่ว่า มันกลับไม่มีใครเลย คุณป้าท่านต้องดูคนเดียวมีหลานๆมีญาติๆที่มาช่วยกันดูแล แล้วก็บางครั้งป้าก็ต้องทะเลาะกับเพื่อนบ้านอีก บางครั้งเขาเอามาทิ้ง เป็นความทุกข์ของเขา ป้าก็เก็บความทุกข์ของคนอื่นเนี่ย แล้วก็มาทำให้ตัวเองทุกข์ด้วย เพียงเพื่อ ให้สัตว์เหล่านี้ให้หมาเหล่านี้ มีความสุข เท่านั้นเองครับคือ สิ่งที่ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ กำลังลุยแล้วก็กำลังทำอยู่ทุกวันมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับ
ชอบมาทางนี้ลูกทางขึ้นอยู่ทางนี้ครับ อันนี้ลูกมาหาแม่มา
ไปมันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป
เอารถอีกไหม
ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการให้อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับคงเป็นเรื่องปกติครับ
แปดตัว ค่ะ
ถ้าสัตว์เลี้ยงไม่ได้เยอะขนาดเป็นร้อยๆตัวแบบป้าบัวฉะนั้นเนี่ยการทำแต่ละอย่างมันจะเหนื่อยมาก
<laughs> เหนื่อย
คือป้าทำแบบนี้มายี่สิบปี
ค่ะ
ป้าเอาพลังจากไหนมาทำ
กำลังพลังเหรอกำลังใจอะเนาะใจสู้อะ
จากใครบ้าง กำลังใจนี่จากไหนบ้างกำลังใจจากใครบ้างจากตัวเอง
จากใจสู้ก็ จากตัวเองจากตัวเองลูกหลานไม่ว่าลูกหลานก็
จากจากลูกหลานด้วยจากตัวเองด้วย
ช่วย อ่า จะเออ
และอย่างทุกวันเนี้ยที่ที่ป้ามาดูแลสุนัข
ค่ะ
ใช้ชีวิตแบบเนี้ย
ค่ะ
คือเรายึดถือแนวคิดการใช้ชีวิตยังไง
คือเราตรงนี้นะ เราก็เหมือนช่วยสังคมอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่เลี้ยงเขานี่นะ เขาก็จะเพ่นพ่านไปหากัดหาลื้อใช่ไหม
ครับ
มันเป็นหมาจรจัดใช่ไหม
อืม
มันก็ต้องสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
ครับ
เราก็คิดว่าเราก็เมตตาก็เลยเออช่วยช่วยตรงเนี้ยเหมือนก็เราช่วยสังคมอย่างหนึ่ง
อืม
คือว่า ไม่ให้ทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
นี่คือสิ่งที่เราคิดอยู่ตลอด
สิ่งที่เราคิดคือความดีแล้วเราก็จะเราก็จะ เราก็จะเก็บกวาดนะ
ครับ
กวาดตรงนี้กวาดกำแพงกวาดหมดชาวบ้านเขาจะรู้เรากวาดไปถึงนู่นแหละเราก็เก็บขี้หมาอะไรเราทำของเราทุกวันใครก็ถามว่าเนี่ยต้องต้องใส่ตั้งตั้งให้เป็นเทศบาลบอกไม่ตั้งหรอกกูออกกำลังกาย
คือ <laughs>
<laughs> ไม่ต้องตั้ง
แล้วคือมาทำแบบนี้เราได้อะไรครับป้าบัว
ไม่ได้อะไรได้ความสุข
ความสุขคือ
คือหน้าที่ของเราคือเราต้องทำทำเราเห็นสะอาดเราก็พอใจ
แสดงว่าแสดงว่า ทั้งหมดทั้งปวงที่ป้าทำสิ่งที่ป้าอยากเห็นแล้วก็ทำให้ป้ามีพลังเนี่ย
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ก็คือมาจากเจ้าหมาเหล่านี้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจเป็นพลังเป็นความสุข
ค่ะ ค่ะ
เป็นทุกอย่างของคุณป้า
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่
จ้ะ
ป้ากำลังทำอยู่
จ้ะ
ผมรักป้าจัง ป้าผมช่วยเอาข้าวให้หมาต่อ
เดี๋ยวป้าไปคุกต่อไปคุกต่อ
ครับ วันนี้เนี่ยได้มาเยี่ยมป้าบัวอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่ายิ่งทำให้ศรัทธาของเอครับที่มีต่อคุณป้าเนี่ย มันมีมากขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ จริงๆแล้ว การดูแลการเลี้ยงสัตว์เหล่านี้มันไม่ใช่หน้าที่ของท่านเลยครับ ท่านไม่มีความจำเป็นต้องทำ แต่ว่าด้วยความรักความผูกพันด้วยจิตที่เมตตา ท่านก็ดูแลแล้วท่านก็ทำมันอย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าจะทำให้ท่านลำบากก็ตามครับ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าทำไมต้องทุ่มเททำไมต้องมาลำบากขนาดนี้กับหมาจรจัดกับสัตว์พวกนี้ เราลองคิดกลับกันไหมครับว่าถ้าเขาไม่ใช่เป็นเพียงแค่สัตว์ แต่เขาเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันที่มีหัวใจมีความรู้สึก แล้วถ้าเกิดพวกเขาพูดได้ พวกเขาจะบอก หรือว่าพวกเขาจะแสดงความรู้สึกกับคุณป้ายังไง นั่นต่างหากครับคือสิ่งที่สำคัญครับ วันนี้ลุยไม่รู้โรยหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับเอคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่กับลุยไม่รู้โรยสวัสดีครับ ร่วมสนุกกับรายการลุยไม่รู้โรยด้วยการส่งภาพถ่ายในหัวข้อลุยไม่รู้โรยในรูปแบบของคุณพร้อมคำบรรยายใต้ภาพมาทางลุย แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือทางตู้ปนห้าปนฝเสนานิคมกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สองภาพของใครลุยถูกใจคณะกรรมการจะได้รับเสื้อยืดเก๋ๆจากรายการลุยไม่รู้โรยกันไปเลย
ลุยไปไม่ให้มันโรยราแรงมาพร้อมด้วยพลังใจ เข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย